นิทานเรื่อง แมวใจดี ตอนหมูเด้งเพื่อนใหม่
Welcome to Money.
เช้าวันที่สดใส อากาศเย็นสบาย แมวสามพี่น้องวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านด้วยกันอย่างสนุกสนาน ไดมอนด์แมวสีส้มล้วน พี่คนโต
มีความเป็นผู้นำ
เป็นมิตรกับทุกคน มันนี่ แมวสีส้มขาว พี่คนกลาง กล้าหาญคล่องแคล่วและว่องไว แพลทินัม แมววิเชียรมาศน้องเล็ก ชอบพูด ร่าเริง และกินเก่ง วันนี้แมวสามพี่น้องคุยกันไว้ว่าจะไปเก็บแครอทจากสวนที่พวกเขาช่วยกันปลูก ไปขายให้เพื่อนๆอีกมากมายในป่าแพลทินัมพูดขึ้นว่า
ว้าว แครอทสีส้มสวย น่ากินมากเลย
มันนี่พูดต่อว่า
แครอทน่ะดีต่อสุขภาพสุดๆเลยล่ะ มันนี่นะชอบชอบ
ไดมอนด์พูดตอบ วันนี้น่ะ พวกเราเก็บมากินอีกสวนหนึ่งก็ไปขายกันเถอะนะ ทั้งสามพูดพร้อมกันว่า ไป
ไป
ไปเลย
เลย
เลย
หลังจากเก็บเกี่ยวแครอทเสร็จ พวกเขานั่งกินด้วยกันอย่างเอร็ดอร่อยแพลทินัมถามขึ้นว่า
อร่อยจัง แครอทดีต่อสุขภาพยังไงล่ะพี่ๆ
ไดมอนด์พูดขึ้นว่า
แครอทนะ มีวิตามินเอบำรุงสายตาเลยล่ะ สารต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
มันนี่พูดต่อ
มีไฟเบอร์ช่วยระบบการขับถ่าย
ย่อยอาหาร
บำรุงสุขภาพหัวใจคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเลยล่ะ
ว้าว อร่อย แถมมีประโยชน์
หลังจากที่แมวสามพี่น้องนั่งกินแครอทและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาก็มานั่งเล่นนอนเล่นที่สวน แพลทินัมพูดขึ้นว่า
วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีชมพู น่ารักเชียว
เมื่อถึงเวลากลางวัน แมวสามพี่น้องพากันเอาแครอทไปขายเพื่อนๆในป่า มันนี่พูดประกาศต่อหน้าเพื่อนๆว่า
มาแล้วจ้า โอ้ย แครอทสีส้มสวยๆใหญ่ๆ หวานกำลังดี เอาไปต้มกินน้ำหอมกินสดๆก็ได้นะจ๊ะ อร่อยจ้า กินแซ่บแน่นอน มารีบซื้อกันเร็ว ก่อนที่จะหมดตะกร้านะจ๊ะ ของดีของดี
เพื่อนๆ พากันมาซื้อแครอทของสามแมวพี่น้อง แล้วก็พูดคุยทักทายกันอย่างสนุกสนาน ในเวลาต่อมา เมื่อพวกเขาทั้งสามขายแครอทได้จำนวนหนึ่ง ไดมอนด์พูดขึ้นว่า
แครอทพวกนี้ที่เหลือเราเอาไปกินกันเถอะนะ
แพลทินัมพูดขึ้นว่า
แพทอยากกินซุปแครอทและก็ปลาปิ้ง
ทันใดนั้นเองก็มีเสียงอะไรสักอย่างดังขึ้นตรงพุ่มไม้ ไดมอนด์กับมันนี่ตื่นเต้น ตาลุกวาว เพ่งเล็งไปที่พุ่มไม้ส่วนแพลทินัมตกใจ สีหน้าไม่ค่อยดี และหลบอยู่ด้านหลังอย่างระวังตัว มันนี่พูดขึ้นว่า
ว้า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเอาไงดีม่อนโดดใส่เลยไปเนี่ยโอ้ยมันเขี้ยว
ไดมอนด์พูดตอบว่า
เอาเลยสิเฮ้ยรออะไรล่ะ แมวซะอย่าง แมวอย่างเราๆนะตัวเท่าบ้าน ไม่ต้องกลัวหรอก
แพลทินัมพูดต่อ
ว้ายระวังด้วยนะพี่ๆไอ้เคหรือเปล่าก็ไม่รู้อะถ้าเป็นไอ้ฮูกมีปีกแพ้แล้วก็พอไหว
แมวส้มทั้งสองไม่รอช้าพุ่งทะยานเข้าไป อย่างกับว่าตรงหน้าคือเหยื่อแพลทินัมก็ตามพี่ๆไปด้วย และแล้วพวกเขาก็ต้องตกใจ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ไอ้เข้หรือไอ้ฮูกแต่เป็นหมูเด้ง หมูเด้งหรือฮิปโปนั่นเอง พวกเขาพูดคุยกันทักทายกัน ไดมอนด์พูดขึ้นว่า
โอ้ พวกเราเป็นแมวกับผมชื่อม่อนนะครับ ขอโทษก่อนเลยนะครับ ที่พวกเราน่ะ รีบพุ่งเข้ามาแบบหุนหันพลันแล่นนะ
แพลทินัมถาม
หุนหันพลันแล่นนะมันคืออะไรเหรอพี่ม่อน
ไดมอนด์ตอบ
หุนหันพลันแล่นนะก็คือทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังยังไงล่ะ
คุณฮิปโปตอบ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่เหรอเข้ามานั่งเล่นด้วยกันก่อนสิโฮโฮโฮ
เจ้ามันนี่แอบกลั้นขำแพลทินัมก็เลยบอกว่า
มีมันนี่ละก็
แมวสามพี่น้องได้เข้าไปนั่งเล่นกับคุณฮิปโปแพลทินัมพูดว่า
คุณเป็นฮิปโปเหรอแพทเพิ่งเคยเห็นฮิปโปเลยล่ะ ฉันชื่อแพททินัมนะ
คุณฮิปโปตอบ
ใช่แล้วล่ะ เป็นฮิปโป หรือเรียกว่าหมูเด้งก็ได้ ฉันชื่อปัวปัวนะ
มันนี่พูดต่อ
หมูแดงน่ารักจริงเลย ฉันชื่อมันนี่นะเอาแครอทไปกินไหมอะให้ฟรีเลยเพื่อน
คุณฮิปโปหมูเด้งตอบว่า
ขอบคุณมากๆเลยจ้าโฮโหยินดีที่ได้รู้จักนะ พวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
แมวสามพี่น้องได้เพื่อนใหม่เป็นหมูเด้งชื่อปัวปัว พวกเขาพูดคุยกันและนั่งกินแครอทอย่างมีความสุข วันนี้แมวสามพี่น้องได้พบปะเพื่อนๆมากมาย และยังได้เพื่อนใหม่ ได้มิตรภาพดีๆ ใหม่ๆเพิ่ม นิทานเรื่องนี้ก็เดินทางมาสู่ EP ที่ 2 แล้วนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแก๊งแมวส้มใจดีของเรานั่นเอง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป จะเป็นยังไงกดกระดิ่งกดติดตามรอไว้นะคะ